ก็ อ้าว เริ่มละ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ผม mix วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Victory นะผม เรื่อง ผมจะให้ดูนะ วันนี้น้องเขาขอมาอีกแล้วนะทั้งปอน อ่ะขึ้นให้อีกรอบแล้วกัน ใคร ฮะ นี่เขาบอกว่าผู้นำ5รถถัง1กับ รถถัง5กับผู้นำ1ฮะ ไปมาต่อ นั่นโฆษณามาทันทีไม่ได้โปรโมทนะ เดี๋ยวแป๊บนึงทวนก่อน เดี๋ยว ก็ลืม save ด้วย ฝั่งนั้นรถถัง5ผู้นำ1มันจะสลับกันไปมานะ รถถัง โอเค รถถัง5โอเคแล้วก็ผู้นำ1ส่วนนี้ผู้นำ5โหยืนทีโพสเลย อ่ะแล้วก็รถถัง1นี่ไปถูกหรือเปล่าได้แหละ ไม่ได้เช็คเลยเมื่อกี้ถูกแล้วถูกแล้ว เช็คก่อนความจำนี่จะแทบจะไม่มีแล้วเนี่ยอยากจะเป็นคนแก่แล้ว เอาอันนี้ออกไปเริ่ม ให้เดานะว่าฝั่งไหนชนะผมคิดว่า ฝั่งแดงเพราะว่า ผู้นำยัง เอ้ยอย่าลืมสิว่าผู้นำมันจะเสกอะไรมาได้ก็ได้ น่าอีกแล้ว โฆษณามาตลอดเลย เอาเนี่ย คือขี้เกียจแบบขี้เกียจแบบปัดออกแล้ว อ๋อโปรโมทอะไรบ้างไหมเนี่ย ยาฮูอะไรมาเต็มกระบาลเลยเนี่ย ยาฮูอะไรมาเต็มกระบาลเลย น่าไม่รอด แต่พวกนั้นไม่สามารถเสกรถถังได้นะ อันนี้ก็เป็นข้อเสียของเขานะ มันเสกได้แต่ทหารนะ น่ะเชื่อไปแล้วเลดบิน โอเค ก่อนคือก่อนสุดท้ายอะไรวะ ก่อนสุดท้ายคลิปแบบ เอาฮันเตอร์แมนไปสู้กับ ดูอะไรดีวะ ตัวอะไรดี ตัวอะไรดี อาจจะมีเสียงบ้างนะ อ่ะ ปืนกดเอาปืนแล้วกัน พันเจอร์สู้กับปืน ผมคิดว่าพันเจอร์ชนะนะ พันเจอร์แมน ไม่น่ารอดว่ะ เฮ้ย เราไม่แน่ เราไม่แน่นอน เราไม่แน่นอน อุ้ย เสียงแบบปึ้งเลย เสียงปึ้งเลย อุ้ย เฮ้ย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  นั่นนั่นแพ้ ยังไงก็แพ้ ใครก็ไม่รู้มา ตายเรียบร้อย พันเจอร์มันใช้ไว้ดูดซ่วม เฮ้ย ไม่ใช่ฮาร์ฟไลท์นะเว้ย เดี๋ยว โอเค เดี๋ยวขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะ ขอบคุณครับน้องปังปอน วันนี้ขอไปขึ้นเครดิตให้แล้วนะครับผม เพราะคลิปที่แล้วก็ขึ้นให้แล้วนะ เพราะขี้เกียจตัดแล้วนะ เดี๋ยวพูดเลยนะ บ๊ายบาย